งวด 3,000 มีจริง พอสมัย นามสกุล จำบ่ได้ นี่ละอยู่บนระบือหน้าเชือกเขานี่ละบ่ไกลครับคันนี้นะครับที่ผมรีวิวให้เบิ้งนี่รีวิว Mazda BT 50 ตัวสูง ฝากระโปรงรุ่นใหม่ ไม่มีฝาครอบ เรียบร้อยแล้วได้หยังแน่นะครับมาเบิ้งพี่น้องถ้าซื้อรถน้ำผม เรื่องคุณภาพ จะมาก่อนนะครับผมตรวจสอบก่อนถ้าตรวจสอบบ่ดีผมต้องได้กลับมาซ่อมคือเก่านะครับขอผม เฮ็ดให้ดีกว่านะครับมื้อนี้ก็ขอได้โอกาสได้เวลานะครับไฟตานะครับไฟหน้าไฟตาเขาเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเรียบร้อยกันชอกกันชนทำสีคันนี้ทำสีมาทั้งคันลูกค้ายอมรับสภาพได้นะครับขอบอกว่าเฮ็ดให้มันดีๆให้มันสวยๆนะครับลูกค้าได้อย่างแน่นะครับคันนี้มาเบิ่งพี่น้อง ได้แน่นอนเนี่ยสิ่งที่ได้ ห้องเครื่องเขาพึ่งล่างใหม่ๆมานะครับหนึ่งคุณจะได้แบตเตอรี่ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสายพานไทมิ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับ เครื่องทุกอย่างเช็คระบบให้น้ำรอเย็นนะครับมาปุ๊บ คันนี้ได้ยางใหม่นะครับพี่น้องได้ยางใหม่ซีเสียนเลยได้น็อตล้อแต่งนะครับผมพ่นช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผมพ่นช่วงล่างให้อย่างดีเลยนะครับมาดูฟังนี้ นะครับ ถามว่านะครับ ลูกค้าเอาไปแล้ว กะสีได้ประโยชน์อีหยังเนี่ยนะครับหนึ่งคันเขาตรวจสอบแล้วมันก็หน่อยนะครับที่สี่ห้างสี่สิบเพเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้ตรวจสอบนะครับมันก็มีแน่นะครับก็ฉะนั้นเวลาซื้อรถ อย่าเพิ่งรีบพี่น้องเนี่ย เปิดท้ายนะครับส่วนหนึ่งพี่น้องครับ หลายท่านหลายคนเปิดฝาท้ายมิตรงัดอย่างเดียวครับนี่ฮักเนี่ยผมซื้อมาใหม่ๆนี่ฮักแล้วนี่ฮักเนี่ยผู้ใดเฮ็ดฮัก เฮ้ยติดบ้อง ผู้ใดเฮ็ดหัก เวลาเปิดฝาท้ายไหมให้บังเยียงไหมให้ลูกค้าเห็นเต็มๆทั้งนี้ดู มาเห็นเต็มไหมเห็นคนด้วยนี่ไหมเอามาให้ดูให้ดูด้วยนี่เห็นเต็มๆนี่ไหม เวลาเปิดนะครับเปิดฝาท้ายรถนี่ กดเข้าไปข้างในหลังงัดขึ้นน้ำครับว่าแม่นมือเดียวเปิดจังสิเปิดจังสิมันหักเลยนี่หักจังได๋ก็หักนะครับดีมาได้ โดยเฉพาะยี่ห้อที่มันมีเปิดท้ายจังสินะครับพยายามนะครับกดท้ายเข้าไปนิดนึงแล้วก็กดงัดขึ้นนะครับประคองอย่างนี้บ่แม่นเอามือเดียวงัดขึ้นหักช้ำพี่น้อง มันบ่แพงดอก400 500นี่ละแน่เห็นบ่แต่มันเสียเวลาพี่น้องเห็นบ่นะครับกันชนท้ายผมเอามาให้ไหมนะครับผมบ่รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดหักเดี๋ยวสิให้น้ำกลอยู่เดี๋ยวนี้ กันชนท้ายเขาเปลี่ยนให้ใหม่อีกนะครับทุกอย่างเช็คระบบ ช่วงล่างเชิงเรื่องเฮ็ดให้ใหม่เบิดนะครับ ไล่ระบบจอนะครับเครื่องเสียง ให้พร้อมใส่พี่น้องได้เรียบร้อยให้อย่างดีสำหรับคันนี้งวด 3,000 มีจริงครับงวด 3,000 มีจริงเพราะว่าหยังดูครับ เราจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้า 60 งวดพี่น้องคันนี้ งวด 3,100 บาท 60 งวดนะครับสำหรับรถเจ้า Mazda ปี 2012 หรือปี 55 ครับพี่น้อง ปี 55 ก็คือเอาไว้ใส่แบบนี้ พี่น้องหาได้อยากได้แบบนี้นะครับ ฝากติดตามไว้นะครับรถมือสองสภาพแบบนี้กว่าเขาจะเฮ็ดได้นะครับเพราะพอหนึ่งของเราเขาเฮ็ดเสียมันเบิดขั้นนะครับทำบางๆนะครับเขาเรียกว่าอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีการชนมาเล็กน้อยๆนะครับถ้าใครรับบ่ได้บ่ต้องซื้อนะพี่น้องรถมือสองถ้าเกิดว่าเขาบอกแล้วโอเคอยากได้เดิมๆทุกชิ้นบางๆเดิมๆนะครับต้องรอนะครับรถสวยๆนี่ก็มีอยู่แต่มันหายากเอาง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากได้งวดถึกๆนะครับที่ว่าเขาขี่ไปเพราะได้เฮ็ดใส่งานเขาบ่ได้สนใจกับเรื่องสวกเรื่องสีเขาสนใจที่ว่าเครื่องยนต์มันดีแล้วก็ถ้ามันบ่ดี ผมยังรับประกัน ผมซ่อมให้ฟรีนะครับในระยะรับประกัน อันใดอันหนึ่งถึงก่อนภายใน 10,000 กิโลหรือ 3 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนผมซ่อมให้ฟรีพี่น้องสำหรับรถคันนี้มาด้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไปเรียบร้อย งวด 3,100 ประมาณนี้นะครับ 3,000 พี่น้องไหวบ่ งวด 3,000 นะครับ ผมบอกตรงๆเดี๋ยวผมไปส่งรถให้ลูกค้าวันศุกร์นะครับ เจอกันนะครับว่าเพื่อนสิว่าอย่างไหนนะครับ เพื่อนก็เที่ยวมาเบิ่งรถอยู่นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่อย่างน้อยๆให้เพื่อนได้งามๆไป แล้วก็ใส่ไปประโยชน์โดนๆนะครับ ผมก็เลย เอารถคันนี้ไว้ให้ลูกค้าไปจ่ายงวด 3,100 สำหรับคนที่ไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตนะครับ ดาว 35,000 งวด 3,000 60 งวดตลอดสัญญา ซื้อไปใส่พี่น้องบ่แม่นซื้อไปซ่อม